สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายแซ่บซ่าขอนไม้ครับ
ครับ
วันนี้เราจะมาทำอาหารอีกแล้วนะครับ
อาหารเช้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปไหนครับ
โรงเรียน
แต่ว่าวันนี้เป็นวัน จันทร์
ไม่อยากไปเลย
โอ้ยไม่อยากไปรู้ วันนี้มีเมนูอะไรครับ
ไข่เจียว
อาหาร โอ้ เป็นเมนูโปรดของหมูแบรนด์ ทำเองได้ใช่ไหมครับ
ใช่
วันนี้ไข่เจียวใส่อะไรครับ
ใส่เสื้อใส่ผักชะอม
โอ้ไม่ใช่ผักน้ำเหรอครับ ผักชะอม โอ้รู้จักชื่อแล้วไหน นี่คุณแม่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะนุ่นผัก
จะตีแล้วนะ
อาจจะตีแล้วนะ โอ้ เชฟลงมือเองครับวันนี้เชฟหมูแบรนด์ โอ้ทำไมบีบแรง หมูแบรนด์เป็นคนที่ชอบทำอาหารมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ดูขนาดแค่ตอกไข่น้ำลายก็จะเยิ้มแล้วนะครับ วันนี้มีกี่ฟองครับ
สองฟอง
เพราะว่า หมดเกลี้ยงแล้ว ทิ้งขยะครับ
ใช่
โอ้ยหายใจหืดหัดแล้วทำไงดีหมูเรา หัวเบาๆ โอ้ใส่ผักด้วยนะครับ น้อยมากนะคะ ที่เด็กจะกิน ผักนะคะ แต่หมูเราชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบผักอะไรครับ
ผักชะอม
ชอบผักชะอมมาก ทอดใส่ไข่นะคะ ทำเองทุกอย่างนะคะ ตอนนี้ ใครสอนทำไข่เจียวครับ
ย่า
คุณย่า โอ้ ล้างจานเป็นยังครับ
เป็นแล้ว
โอ้ ถ้าล้างจานให้ย่าทุกวันเลยใช่ไหมครับ
วันหนึ่งมันก็มีวันหนึ่งมันก็ไม่มีจาน
เหรอ บางวันไม่มีจาน น้ำลายห้ามหยดนะครับ น้ำลายอย่าหยด
มีคนโทรมาแม่
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวให้หมูแบนปรุงพร้อมทอดเดี๋ยวเราตั้งกระทะรอหมูแบนดีกว่านะคะ ใช้ไฟทางนี้ ต่อไปโตขึ้นหมูแบนก็จะเป็น เชฟทำกับข้าวให้พ่อกับแม่ทานได้นะคะทีนี้ พ่อโทรศัพท์ อ่ะ บอก โอ้โหโอ้โหโอ้โหตีเข้ากันละ ปรุงอะไรอีกไหมคะ
ผงชูรส
ผงชูรสไม่ต้องใส่ก็ได้ครับผงชูรส เดี๋ยวรอทอดเลยค่ะตอนนี้เราก็ ตั้งกระทะแล้วนะคะ นี่คือเราต้อง อยู่ดูแลด้วยนะคะเราจะให้เขาทำเองไม่ได้เพราะว่าแก๊สก็อันตรายใช่ไหมครับ
ใช่
ต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ทำไมไม่มีครับเลย
ใช่ ร้อนพอดี
ร้อนแล้วบอ วันนี้น้ำมันหรือยัง
ร้อนแรง
ให้มันร้อนนิดนึงก่อนโอ้แม่ใส่น้ำมันเยอะไป ให้ตีไข่เข้ากันหรือยัง
เขาแล้วครับ นี่เลยครับ
ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รีบกินข้าวไปโรงเรียน
เอาไว้นะ
เอาละครับไหนทดสอบแล้วใช่ไหม
ใช่
ดูฝีมือวิธี เทไปให้ทั่ว โกยผักออกมาให้หมดเสียดาย นี่ผักในจานนี่นะ เดี๋ยวแม่จะทอดหมูใส่บาตร จะไม่ทันพระ วันนี้ตื่นแต่เช้านะมาทำกับข้าวเองนะคะ โอ้โห กลับเร็วๆเลยกรึบ
เอายังไง
กลับ ไปลึกๆแล้วกลับเลยอย่างนั้นแหละเห็นไหมมันจะไหม้ข้างล่างนั่น โอ้ เกือบเป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วนะครับดู <laughs> ขูดข้างๆออกหน่อย
ฮะ
ขูดข้างๆลงหน่อยนู้นนะข้างกระทะนะ เตรียมจานครับเตรียมจาน โอ้ยอย่าเคาะแรงสิ
แม่ไปเอาจานให้หน่อย
มาแม่จะดูรอ โอ้ยไม่ธรรมดานะคะ หมูเรา สีสันก็โอเคนะเนี่ย ตรงนี้แหละพับ ตะลืด
ฮะ
โอ้มันเป็นเนื้อเดียวกันละ โอ้สุดยอดมากเชฟเราปิดหัวกันหน่อย นู่นปิดทางนู้นก่อน
เนี่ย
ครับ
ก็มันไม่ปะ
เดี๋ยวมันก็ดับ โอ้น้ำมันเอากระดาษซับไหม
เอา
น้ำมันเยอะโพด ให้ถือกล้องนั่นแหละก่อน
เดี๋ยวคุณแม่
ดูไข่
จะเอากระดาษ ซับน้ำมันมาครับ
เพราะว่า
เพราะว่าน้ำมันมันเยอะเกินครับ นี่
โอ้ฝีมือใครครับ
ฝีมือหมูแบน
เรียบร้อยครับดูน่ากินไหมครับ
โอ้ น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย
มา ไป
ทางไหน
เดี๋ยวรอให้หมูแบน กินข้าวกันต่อเลยนะคะ เอาได้เวลายังครับ
ได้เวลาแล้วค่ะ
พบเมนูของหมูแบนวันนี้ก่อนที่จะไปโรงเรียนนะครับ ลงมือเองมีอะไรพิเศษครับ
กุ้ง
หมูมีกุ้งทอด เอาไปดังทางนู้นสิครับนุ่น นั่งทางนู้น ไม่ธรรมดานะกินข้าวด้วยดูช้างแสดงดูช้างโชว์ด้วยโอ้โหมีที่ไหน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ไปนั่งทางนู้น เรียกพ่อกับบาวากินยัง เอา บังเราหมดเลยครับบอกว่าให้ไปนั่งทางนู้นดูสิ ได้บรรยากาศนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับ
ก่อนจะไปโรงเรียนนะให้กำลังใจวาวา
เอ้
ฮะ
มา
เป็นยังไงครับกินไปแล้วทำไมเงียบแทะ ฝีมือตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อร่อยหมดเลยอ่ะ
ไข่เจียวอะไร
เต้นละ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 
เจียวกุ้ง
ไข่เจียวผัก
เต้นละ เต้นละ
สาม
เต้นดิเต้นดิเอาเต้นลูกเต้นดิ
โอ้โหตอนนี้
เปลี่ยนขาด้วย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 
หมูเรา กิน
แล้วกุ้งเรื่องดี
ยกขาไป เปลี่ยนขาด้วย
เนื้อกุ้งเนื้อแน่นมาก
เอา
เรามาดูช้างดีกว่าค่ะดูเจ้าแบนแล้วไม่สนใจกล้องเราเลย ว่าได้กินแล้วก็ไม่สนใจเราเลย
เปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาด้วยขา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 เปลี่ยนขาด้วยขา ขาทางนู้นทางนู้นน่ะขานู้นน่ะ
วันนี้คลิปเราถ่ายไว้วันจันทร์นะคะเพราะว่าหมูแบรนด์กินข้าวเสร็จก็จะได้ส่งไปโรงเรียนนะคะ
ยกขายกขาขาดิ นี่ดิขาดิดิเต้นดิเต้นดิยกขาดิฮะ เห็นไหมเต้นดิเต้นลูกเต้นดิ
เอาเต้นเต้นเต้น
อันนี้ลูกเนี่ย อันนี้เต้นดิไป
กวักกวักกวักด้วย
เอาเต้นไปลูก
พ่อก็เต้นด้วยพุงอ่ะ
เต้นดิเต้นดิยกหัวด้วยยกหัวด้วยยกหัวด้วยหัวนั่นหัวน่ะหัวน่ะ หัว
เออ
เป็นขาด้วย อี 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 เต้นนี่เต้นนี่เต้นนี่
จี
นี่ เออ เปลี่ยนขาด้วยเปลี่ยนขาด้วยขาเปลี่ยนขา
ขาเอาเปลี่ยนไหมทีนี้
เปลี่ยนขาเลยเร็วอู้
โอ้เหวี่ยงแรงมาโอ้
อู้
โอ้โอ้
เปลี่ยนขาหน่อยเปลี่ยนขาหน่อย
โอ้
ขานี่ดิขานี่ขานี่ขานี่นะขานี่นะ โอ้
โอ้
ทีนี้เอาแต่ขาเดียวเลยนะครับทีนี้
โอ้ เอาแต่ขาเดียวเลยโอ้ยบอกว่าเปลี่ยนขาเตะแรงโอ้โห มันจะเคล็ดข้างหนึ่งนะ
เต้นนี่
เออ
เอ๊ะ
โอ้ยังมาทักทายสวัสดีครับ
ควักก่อนควักก่อนควักก่อนควักควัก ฮะ ควักก่อนเลยปวดทุบนควัก
กวักหมูแบนหน่อยกวักหมูแบนหน่อย
ควักเลย มือทำไงควักอะควักอะควักเลยควัก
กวัก
ควักควักควักดีควักดีควักดี ควักไปควักไปควักไปควัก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 เอออะ
โอ้โห ดูสิลูกพี่ไม่สนใจเลยเนาะวาเนาะ กินอย่างเดียวเลยครับดู ไม่ได้เรียกพ่อกินเลย เมื่อกี้ โอ้โห อร่อยไหมครับ
หมุนนี่หมุนหมุนไป
โอ
หมุนไป
้
นุ่มนุ่มนุ่ม
หมุน
โหนุ่มนุ่มนุ่ม
หมุน
ฮะ
หมุนดิ
ยังไงก็
หมุนไป หมุน
ฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะฝากช่องให้ได้ไหมคะ
หมุนหมุนหมุน เออเอา หมุนไปหมุนไปขาด้วยขาด้วยเต้นด้วยเต้นด้วยขานี่ขา
ยังไม่ได้ <laughs> เพราะว่ายังอร่อยอยู่
ขาไปอย่าขาไปเออเอาอย่าขาไป
ในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะฝากกดติดตามฝากกด
ขา
Subscribe นะคะกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ
ขานี่ขานี่ขานี่ เป็นขาด้วยเป็นขาด้วยเป็นขาด้วย
หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ
เป็นขาด้วยเอออย่าขาไป อย่าขาไป
อร่อยครับ
โอ้สวัสดีครับ
เออเอา
โอ้
เออเอา
วาวานะครับ
เออ
ลาไปกับวาวานะครับสวัสดีคร
เอ อสวัสดีครั
บั
บ บ่าวสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเลยบ่าวสวัสดีครับก่อนครับก่อนลูกครับ
สวัสดีครับ
เออ